สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับผมนะฟุตบอลก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับในครอบครัวนะครับผมนะฮะยังมีตัวให้ได้ติดตามกันนะครับผมนะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาดูครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปพลิเคชันเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับวันนี้บอลเยอะเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมนะครับทั้งรายการฟุตบอลยูโรรอบชิงชนะเลิศนะครับสเปนอังกฤษครับแล้วก็ทางด้านของโคปานะครับรอบชิงครับระหว่างทางด้านของอาร์เจนตินาและโคลอมเบียครับคุณผู้ชมรวมถึงรายการบอลลีกด้วยนะครับผมนะสวีเดนฟินแลนด์นะครับโรมาเนียนะครับผมนะไอซ์แลนด์สามารถเข้ามาติดตามกันได้ในกลุ่มฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะมีให้ได้ติดตามกันครับคุณผู้ชมครับส่วนหน้าช่องวันนี้นะครับผมนะฮะจเด็จนะครับจะเลือกมองไปทางด้านของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศมันแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับฟังกันครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับมีสุดยอดบิ๊กแมตช์นะครับผมนะฮะในรอบชิงแชมป์ของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับเป็นคู่ระหว่างสเปนและก็อังกฤษนะครับตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้หน้ากระดานและฟรีทีวีครับคุณผู้ชมครับหาติดตามนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่ามันแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ครับสถิติ head to head ในการเจอกันมาของสองทีมนี้ผมต้องบอกเลยนะครับผมนะว่ามันหลายปีแล้วปี สิบแปดนะครับต่างฝ่ายต่างได้ชัยกันมาครับคุณผู้ชมครับนะฮะและฟอร์มล่าสุดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับกระทิงดุสเปนของเรานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับไอทีมที่ว่าเจ๋งๆนะครับอย่างอิตาลีนะฮะก็โดนสเปนเขี่ยตกรอบไปเรียบร้อยครับรวมถึงเจ้าภาพอย่างเยอรมนีครับคุณผู้ชมครับสูสีจนถึงทดเวลา อี ที นะครับสเปนก็เฉือนเข้ารอบมาได้ครับคุณผู้ชมครับถือว่าสุดจัดและยิ่งนัดล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับของสเปนเนี่ยนะครับผมนะสวยงามมากนะครับได้ชัยฝรั่งเศสมาได้นะครับผมนะถ้าหากเขาได้ชัยฝรั่งเศสมาได้เนี่ยแชมป์อยู่ในมือเขาแล้วนะครับฝรั่งเศสก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับคุณผู้ชมครับนะที่เกือบจะการันตีนะครับผมนะในการเข้ารอบชิงชนะเลิศครับคุณผู้ชมครับแต่ไปพลาดท่ากับทางด้านของสเปนนะก็งงๆอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับด้วยเลือดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับของสเปนเนี่ยนะครับวัยรุ่นทั้งนั้นเลยรามินยามอนครับคุณผู้ชมครับนะตัวเด็ดทั้งนั้นนะครับผมนะเจ๋งๆนะครับต้องบอกตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับส่วนในด้านอังกฤษครับคุณผู้ชมครับก็ผ่านเข้ารอบมาแบบถูๆไถๆนะครับผมนะจะว่าโชคชะตาก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมครับแต่ด้วยความสามารถนะครับผมนะฮะทำให้เขานะครับผ่านเข้ารอบมาได้ทั้งทดเวลา อี ที นะครับผมนะฉีกได้ชัยรวมถึงการทำจุดโทษนะครับผมนะฮะหลายๆอย่างนะครับผมนะก็ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาถึงในรอบชิงชนะเลิศได้ครับคุณผู้ชมทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับนะฮะถึงแม้ว่าสเปนสถิติจะดีนะครับอังกฤษฟอร์มจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับการเปิดตัวของสเปนครับมาปอปาตากลมครับคุณผู้ชมครับไม่น่าไว้ใจเลยนะครับไอทีมไหนๆเนี่ยนะครับผมนะที่เปิดปอปาตากลมมาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสเสมอนะครับกับมีโอกาสพ่ายนะครับผมนะค่อนข้างที่เยอะครับคุณผู้ชมครับและยิ่งวันนี้นะครับผมนะทำผลงานมาดีโดยตลอดนะครับอาจจะมาสะดุดในนัดนี้ก็ได้ผมมองว่าอังกฤษนะครับคุณผู้ชมครับยังมีความเก๋าเกมนะครับรวมถึงตัวนักเตะนะครับผมนะที่ค่อนข้างมีประสบการณ์มากกว่าทางด้านของสเปนอยู่พอเยอะอยู่พอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับแต่ด้วยสเปนครับเลือดใหม่ไฟแรงตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่นะครับผมนะทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ผมขออนุญาตมองเป็นบอลโอเวอร์แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สอง เมตรครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนถ้าจะเป็นตัวซุปเปอร์นะครับที่อยู่ในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับนะมีแน่นอนนะครับไม่โคปาก็ยูโรเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนะเข้ามาติดตามกันได้ในกลุ่มฟุตบอลของจเด็จมือทองวันนี้ขอให้โอเวอร์ของอังกฤษสักประมาณ สองถึงสาม เมตรแล้วกันครับคุณผู้ชมครับนะขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ